สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดีและช่อง
นิดพาไปค่ะ
วันนี้เรามาที่
ป่ากลางเมืองค่ะ
กากลางเมืองพบกับพี่พี่อั๋น
พี่อั๋น
สวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่อั๋น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<chuckles>
วันนี้ไปเยี่ยมป่ากลางเมืองของพี่อั๋นนะครับ
ครับครับ
เข้ามาแล้วอุ้ยร่มรื่นครับ เย็นสบาย
ครับ
เมื่อกี้ก็เดินเดินบนไปบางส่วนแล้วครับ ก็เก็บภาพให้พี่อั๋นเป็นไงครับ
ฮะ
นิดชอบไหมบรรยากาศแบบนี้
โอ้นี่ชอบมากเลยเหมือนกับแบบว่าเราเข้ามาอยู่ในแบบเราไม่คิดว่าในเมืองอ่ะมันจะมีป่า
เนาะ อืม อืม ใช่
อย่างนี้แล้วก็มีอาหารมีกาแฟเนาะ
ตอนนี้เป็นช่วงที่มีแต่กาแฟก่อนใช่ไหมครับ
ให้ให้ทาน
มีกาแฟกับพวกเบเกอรี่ฮะเ
อื
อืม
ดี๋ยวหลังปีใหม่ก็จะมีอาหารด้วยนะฮะ
มครับ ใช่ครับ
อาหารทานง่ายๆกันนะฮะ
อยากให้พี่อั๋นเล่าถึง
อ๋อครับก็
ป่ากลางเมืองครั้งนี้นะครับ
ก็
เวอร์ชั่นใหม่
ป่ากลางเมืองเวอร์ชัน
<laughs> ก็ขออนุญาตนะฮะก็คือว่าสมัยก่อนผมเคยทำร้านอาหารป่ากลางเมืองมาสักสิบห้าปีที่แล้วนะฮะก็
<laughs> ครับ
พี่ๆก็คงเคยมาใช้บริการนะ
ค่ะ
เคยเคยเคยมาครับ
ฮะก็ คอนเซปต์ก็เป็นธรรมชาติอยู่ในเมืองคราวนี้เนี่ยตอนที่ทำร้านอาหารเนี่ย ผมเป็นคนชอบไม้ผมก็ซื้อ ซื้อไม้ซื้อไม้เก่าซื้อบ้านเก่าที่ ชาวบ้านขายบ้างหรือได้ไม้มาก็เก็บเก็บไว้แล้วก็มาสร้างบ้านหลัง หลังเนี้ยฮะเป็นเป็นรีสอร์ทเมื่อก่อนเป็นบ้านพัก
ครับ
ผมทำร้านอาหารก็จะมีห้องพักสี่ห้องนอนนะฮะ
อืมครับ
ก็สามารถให้แขกมาพักได้เป็นบ้านไม้จริงๆนะครับเป็นบ้านทรงแบบโบราณโบราณ แล้วก็พอ หลังจากไม่ได้ทำร้านอาหารผมก็ทำธุรกิจทำบริษัท organize แล้วก็ บริหารทีมฟุตบอลด้วยนะฮะก็
อืม
ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับเดินทางตลอด พอมาช่วง โควิด ก็ที่พักก็ค่อนข้างเงียบเพราะว่าคนไม่เดินทางนักท่องเที่ยวไม่มี
ครับ
แล้วประกอบกับลูกชายนะฮะ
ค่ะ
ก็ลูกชายเนี่ยก็จะเรียน จะเรียนจบ นะฮะเรียนอยู่มเกษตรที่บางเขนก็จะจบพอดีผมก็เลยเอ๊ะ
อืมค่ะ
ผมเห็นว่าธุรกิจกาแฟเป็นธุรกิจที่คนเขาชอบแล้วเราก็ ชอบ อยากให้คนมาสัมผัสกับสิ่งที่เราเรามีก็คือความเป็นธรรมชาติผมก็เลยตัดสินใจ
ครับ อืม
renovate บ้านบ้านพัก
ครับ
รีสอร์ทเนี่ยให้กลายเป็นร้านกาแฟเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
จากบ้านพักสี่ห้องนอนนะฮะสี่ห้องน้ำมีบ้านบนต้นไม้อีก หนึ่งหลังสองห้องนอนก็เลยกลายเป็น ร้านกาแฟเป็นคาเฟ่
ครับอืม
อืมค่ะ
นะฮะ เป็นป่ากลางเมืองคาเฟ่
ครับ
Co-working Space ซึ่งสามารถมาอ่านหนังสือ
ครับ
มา ทำงานกลุ่มได้มีห้องประชุมด้วยนะฮะ
ครับ อืม
อ๋อ
ก็เลยดัดแปลงจากสิ่งที่เรามีอยู่
อื
renovate เข้ามา
ม
ครับ
ค่ะ ห้องประชุมนี่จุคนได้กี่คนคะ
ห้องประชุมห้องจุได้ประมาณ หกถึงแปด ท่าน
หกถึงแปดก็
ไซส์น่ารักน่ารักเป็นกลุ่มย่อยมาฮะเรียน
อาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆค่ะกลุ่มย่อย
เรียนแล้วก็มาประชุมกันเพราะผมอยู่หน้าราชมงคลตลาดหลักผมก็เป็นนักศึกษาเป็นคณาจารย์ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมมีห้อง co-working space เนี่ยจุได้ประมาณสักสิบห้าคน
อ๋อสิบห้าคน
ประชุมได้ มีโต๊ะอ่านหนังสือมีห้อง เป็นส่วนตัวมีโต๊ะประชุมใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นอันนั้นก็สิบห้าสบายสบาย
ค่ะ
นี่ใช้ได้เลยไหมครับหรือต้องมีค่าค่าบริการอะไร
ใช้ได้ ใช้ คือห้องอ่านหนังสือใน Co-working Space เนี่ยมาใช้ได้เลย
อ๋อ
ส่วนห้องประชุมเนี่ยผมขอว่าใช้บริการเกินสองร้อยบาทเนี่ยเข้าไปใช้ได้เลย
อ๋อครับอืม
อืม
มีบิล
มาซื้อมาอุดหนุน
อ๋อค่ะ
กาแฟกาแฟขนม
ไม่ไม่
ก็คือ
สอง
อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
มาทานข้าวที่นี่อา
สองร้อยบาทเนี่ยหนึ่งชั่วโมงขอมีบิล
อ๋อหนึ่งชั่ว
อ๋อ
สองร้อยบาทไม่เก็บเงินครับแต่มาใช้
อ๋อครับอืม
ค่ะ
บริการ
ใช้
ค่ะ
นะฮะ
บริการครับ
สองร้อยบาทต่อหนึ่งรอบบิลก็มาใช้บริการหนึ่งชั่วโมงนะฮะก็แต่คอนเซ็ปต์ก็คือทุกห้องก็จะเป็นไม้
อ๋อ อืม
เป็นไม้
ค่ะ
เป็นไม้เป็นคอนเซ็ปต์แบบธรรมชาตินะฮะก็เป็นแบบแนวแนวป่ากลางเมือง
เป็นบ้านที่อยู่กลางป่าเนาะ
แนว Vintage แนวเก่า
บ้านอยู่กลางป่าร่มเย็นครับ
ครับ
อืม
เย็นมาก
เพราะฉะนั้นที่นี่ก็เลยกลายเป็นร้านกาแฟที่มีห้องน้ำเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนมีห้องพักตั้งหกห้อง
ๆอืม
อ๋อ ค่ะ
เราก็เลยมีห้องน้ำอยู่ห้าห้อง
อ๋อเพราะฉะนั้นไม่
นะฮะ
อืม
ต้องห่วง <chuckles> แล้วห้องน้ำสวย
ห้องน้ำเยอะครับห้องน้ำเมื่อกี้พา
ๆ ด้วยใช่ไหมคะ ได้ข่าว <chuckles>
<laughs> ครับก็เพื่อนๆมาก็แซวบอกว่าห้องน้ำหญิงก็อาจจะต้องรอนานหน่อยเพราะว่าถ่ายรูปกันเยอะ
เดี๋ยวจะ แอบดู อ๋อ <chuckles>
<laughs>
เพราะห้องน้ำเป็นห้องแต่งตัวด้วยนะคะ
ใช่ครับก็มีห้องแต่งตัวให้น้องผู้หญิงด้วยนะฮะ
อืม
ก็คอนเซปต์ก็เหมือนกับมาเที่ยวบ้านนะครับ
ค่ะ
มาบ้านแล้วก็มีต้นไม้เยอะๆก็คนน่าจะชอบธรรมชาตินะครับเดี๋ยวนี้แล้วก็ไม่ไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัดนะฮะหรือไปขับรถไปไกลใช่ไหมฮะอันตรายด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
ยิ่งมีโควิดด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็อยู่ในเมืองขอนแก่นเองนะฮะ
ค่ะ ก็
สบาย
ก็เหมาะนะคะ เหมาะกับครอบครัว หรือคู่รัก หรือเพื่อนฝูงค่ะ แต่มาคนเดียวก็ ก็มีมุมเล็ก ๆ น่ารักให้นะคะ เมื่อ เมื่อกี้แอบไปเห็นแล้ว มีเก้าอี้ตัวเดียวให้นั่งคิด เออ ชอบเลยอะตรงเนี้ย <chuckles> สำหรับคนโสด
ๆครับ
<chuckles>
<laughs> ก็นั่งตรงไหนก็มีต้นไม้หมดนะตอนนี้นั่งตรงไหนก็มีแต่ร่มเงานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็
Signature ของที่นี่คือ
ความสงบความเป็นธรรมชาติ
อ๋อความสงบ ความเป็นธรรมชาติ
ความเป็นป่าที่อยู่ในกลางเมืองนะนี่คือคอนเซ็ปต์นะครับ
ค่ะ ค่ะ และ เมื่อกี้แอบไปเห็น รู้สึกจะแอบไปเห็นหลายจุดนะคะ <chuckles> รู้สึกจะชอบไปหมดเลย
<laughs>
ที่ ที่แอบไปเห็น ก็คือบ้านต้นไม้ค่ะเพื่อน ๆ บ้านต้นไม้
ครับอ๋อ
โอ้ อันนี้ โอ๊ย ถูกใจมากเลยทีเดียว
ก็
ใฝ่ฝันมานาน <chuckles>
ครับ มันก็เป็นความใฝ่ฝันของผมว่าทุกๆท่านนะนะที่อยากจะมีบ้านต้นไม้หรืออยากจะอยากจะมีก็เลยตอนที่ทำ
ค่ะ
เคยดูหนังฝรั่งแล้วอยู่กลางป่า
รีสอร์ท
เออบ้านเล็ก
เลย
ก็เลยก็เลยสร้าง
ในป่า โอ้ คิดถึงบ้านเล็กในป่าใหญ่เลยจริง
เออ
ๆ ยังไงอย่างงั้นค่ะ
ก็เลยสร้างบ้านต้นไม้ตั้งแต่ตอนทำรีสอร์ทนะฮะแต่บ้านต้นไม้เนี่ย
อืม
มีสองห้องนอน
อ๋อ
อืม
พอทำเป็นร้านกาแฟก็เลยรื้อผนังออกหมดทำเป็นศาลาอยู่บนต้นไม้แล้วก็ให้นั่งกับพื้นนะครับ
อืม อื ม
เดี๋ยวพี่นิกก็คงจะมีภาพไปโชว์แฟนรายการนะฮะ
ใช่เราถ่ายมาบางส่วนแล้วนะ
ค่ะ
นะ
ครับ
ก็ไปนั่งกับพื้นมีเก้าอี้มีเบาะให้นั่งแล้วก็มีตอนสมัยวัยรุ่นไปพิษณุโลกแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
อาเดี๋ยว อ๋อ
แล้ว
ค่ะ
มันเป็นความชอบส่วนบุคคลว่าเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมจะทำบ้านหรือทำอะไรให้มันมีที่นั่งแบบห้อยขาเนี่ย
ๆ อ๋อ
ครับ
มันเป็นฝันของผมนะ
ค่ะ ส่วน ส่วนนิดก็ฝันนะคะว่า จะไปนั่งบรรยากาศแบบนี้ แบบห้อยขา เมื่อกี้ก็แอบไปนั่งมาแล้ว <chuckles>
แล้วก็ ก็เลยได้เอาความฝันบ้านต้นไม้แล้วก็ มาทำแต่พอทำร้านกาแฟก็เดี๋ยวจะต้องทำมุมใดมุมหนึ่งเนี่ยให้นั่งห้อยขาให้ได้
อืม
แล้วก็ได้มุมตรงที่บนบ้านต้นไม้ก็นั่งกับพื้นแล้วก็มีห้อยขาเหมือนกับนั่งบนเขา
อืม อืม
ครับ
อ๋อ มันก็เป็นความลลงตัว
นั่งบนเชิงเขาแล้วก็นั่งดื่มกาแฟ
ค่ะ
มุมนี้ก็จะมองเข้าไปในเมืองขอนแก่นก็คงจะได้วิวได้อะไรนะฮะ
อืม อืมค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีคอนเซปต์ที่ว่ามีบ้านต้นไม้มี ความเป็นธรรมชาติอีกจุดหนึ่งแต่ก็มีฟังก์ชันห้อง
ค่ะ
ประชุม ห้องอ่านหนังสือนะครับ
ความทันสมัยก็ยังมี
หรือหรือจะเป็น
ครับ
อยู่
แบบนี้ไหมใครมาเที่ยวที่นี่แล้วก็
ค่ะ
รู้ว่าต้นไม้มีกี่ต้นจะได้รับรางวัล
<laughs>
<laughs> จากพี่อาจ <laughs> ดื่มดื่มฟรีหนึ่งเดือนลองมานับต้นไม้ดูนะครับเพื่อนๆเยอะมาก
ผมว่าน่าจะยับนับค่อนข้างยากผม เจ้าของบ้าน
<laughs> หรือหรือบอกว่าต้นไหนอายุมากสุดอะไรประมาณนี้ไหมครับ
เจ้าของบ้านยังนับไม่ค่อยถูกก็ปลูกจนไม่มีที่ปลูกแล้วพี่นิดพี่พานผมก็ปลูกจนหมดทุกที่เลย
ถามถามพี่อาจนิดนึงต้นไหนต้นไหนครับที่อายุมากสุด
ต้นไหนที่มากสุดนี่ก็คงจะเป็นต้นฉำฉาเนี่ยฮะต้นจามจุรีนะฮะ
ในเนี้ย อ๋อจามจุรีต้นนี้
จามจุรีต้นนี้ที่ที่ได้ร่มเงาอยู่กลางบ้านเราเนี่ย
ประมาณกี่ปีครับ
ผมว่าต้นนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดสิบปีนะพี่
โอ้โหตั้งแต่พี่อ่านมานี่ก็ยังเห็นแล้วใช่ไหม
อืม
ผมเห็นตอนผมมาเนี่ยก็ใหญ่เท่านี้แล้วล่ะฮะใหญ่
ครับ อืม ครับ
อืม
มากนะครับ
หกสิบเจ็ดสิบ ปีไม่ใช่อายุของเรานะคะ <laughs> อายุของต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้
และที่สำคัญคือต้นฉำฉาหรือต้นจามจุรีตรงนี้นะคะ เขาก็จะมี เขาเรียกอะไรนะคะ เถาวัลย์
เถาวัลย์ฮะ
เถาวัลย์ที่
เถาวัลย์
แล้วก็จะปลูก ไอ้ ไอ้พันธุ์อะไรนะคะไทรเกาหลีใช่ไหม
ผมปลูกผมผม ผมปลูกต้นม่านบาหลี
บาหลีม่าน
อ๋อม่าน
นะ
บาหลี
บาหลี
ที่จะร้อยขึ้นไปข้างบน
เพราะว่าต้นไทรต้นต้นม่านบาหลีเนี่ยเขาจะเลื้อยไปทุกที่ที่ในร้านนี้ก็จะปลูกเยอะนะฮะแล้วก็
อืม ค่ะ
เถาวัลย์ที่ลงมาจากต้นจามจุรีนี่ก็จะเยอะมากผมก็เลยปลูก ต้นม่านบาหลีให้เกาะไปกับเถาวัลย์ซึ่งตอนนี้
อืม
ไปแล้วประมาณสองชั้นแล้วเหมือนก็สักสิบเมตรได้ละ
อืม
ครับ
ค่ะ
อีกหน่อยก็จะมีต้นม่านบาหลีเต็มต้นไม้นี้ไปหมดนะฮะก็ต้องใช้เวลา
ก็จะยิ่ง มันก็ยิ่งจะต้องเสริมอีกเนาะ
กว่าจะ ครับกว่าจะโตขนาดนี้ก็ใช้เวลาเลี้ยง
อืม
ครับ
ดูมานานนะ
ค่ะ
ก็จะเป็นคอนเซปต์ที่ว่ามีความเป็นธรรมชาติมีเถาวัลย์
ถ้าใครมาไม่ถูกร้านป่ากลางเมืองนี่นะคะ สังเกตต้น ต้นตาลใช่ไหม
ต้นตาลฮะ
ต้นตาล
ต้นตาลจะอยู่หน้าร้านกี่ต้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดต้นค่ะเลขมงคลนะคะ
ครับ
มีต้นตาลอยู่เจ็ดต้น เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ มีที่จอดรถดีด้วยนะคะ
ครับ ด้วยความที่ไม่อยู่ริมถนนใหญ่มันก็เลยทำให้ เราไม่มีรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาตลอด
วิ่งผ่านไปผ่านมา
นะฮะก็เลยเงียบแล้วก็ซอยนี้ก็เป็นซอยที่ไม่ได้ไปทะลุไปชุมชนใหญ่ๆแต่เป็นซอยเชื่อมกันได้หมดเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้
อืม
รถไม่ค่อยเยอะ นะฮะแต่ก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงแล้วกันว่า
อ๋อ ขอเชิญเลยค่ะ
นะฮะพอโปรเจกต์ของร้านกาแฟเสร็จแล้วเนี่ยผมกำลังจะทำ
ครับ
ป่ากลางเมืองพลาซ่าต่อตรงบริเวณร้านอาหารที่ที่พี่เคยไปใช้บริการ
อืม ค่ะ
ที่ตรงบริเวณร้านอาหารเก่าเนาะฝั่งอีกซอยหนึ่งเนาะ
ใช่ฮะ ผมจะทำเป็นพลาซ่าในสวนใช้ไม้ทำ
ครับ
เป็นเป็นห้องเก่าๆแล้วก็
อืม
ให้คนมาเช่าขายอาหารขายของให้น้องๆราชมงคลเพราะผมอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัย ราชมงคลนักศึกษาเยอะครับแต่แถวนี้ยัง
ครับ
อืม
ไม่ค่อยมีอะไรก็จะเปิดเป็นพลาซ่า ให้คนมาเช่าขายของขายอาหาร ขาย ของใช้ขายอะไรให้น้องๆ แล้วก็จะเป็นจุดที่เชื่อมกันระหว่างร้านกาแฟตรงนี้กับกับพลาซ่า อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่จะทำต่อก็พยายามจะเร่งให้เสร็จก่อนปีการศึกษาหน้านะฮะ ก็ประมาณพฤษภา
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มก่อสร้างกันครับ
อืม
งั้นแฟน
อืม
พันธุ์แท้ของป่ากลางเมืองสวนอาหารก็จะงงเอ๊ะทำอะไรอีกแล้วก็จะทำพลาซ่านะครับ
อืม
จะทำเป็น shop เล็กๆน่ารักน่ารัก
ลองรับพินิจเลยเกษียณแล้วก็มาทำงานที่
ได้
<laughs>
นี่
ค่ะได้ค่ะ
<laughs> ยังไม่เกษียณง่ายครับอีกตั้งสิบเดือน
แต่ก็ไม่นานนะ ก็ไม่นานนะอีกแค่ไม่ถึงยี่สิบสี่เดือน
แสดงว่าสร้างรองรับพินิจด้วยนะเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวจะมาสมัครงาน
<laughs> ไม่ได้มาทำงาน
ครับ ก็มีทั้งหมด สิบสอง ห้องนะฮะก็มีพวกพวกก็มาติดต่อแล้วประมาณ
สิบสองห้อง
หกเจ็ด ห้องประมาณนี้ครับ ขายติ่มซำขายสเต็ก
ครับอืม
ขายเอ่อขนม ขายซีฟู้ดอะไรเงี้ยก็เริ่มติดต่อมาจองมาอะไรกันนะครับ
ครับ คนก็เริ่มจะเยอะขึ้นเนาะ
ครับ ก็จะเป็นชุมชนมากขึ้นนะครับ ก็ร้านกาแฟตรงนี้ก็เป็นเหมือนหน้าต่างที่ให้มาสัมผัสป่ากลางเมืองก่อน
ค่ะ
นะครับ แต่คอนเซ็ปต์ก็ยังเหมือนเดิมคือต้องมีต้นไม้ เพราะว่าฝั่งนู้นที่ร้านอาหารอย่างที่พี่ๆเคยไปต้นไม้ใหญ่
ค่ะค่ะ
นะฮะ ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นพลาซ่าในสวน
อื
เป็นร้านค้าในสวน
ม
น่ารักน่ารัก
นอกจากช้อปปิ้งแล้วก็สามารถที่จะเดินเล่นชมวิวถ่ายรูปที่สำคัญคือเราต้องมาถ่ายรูปนะคะ
ใช่ใช่ครับ ยินดีครับ มาได้เลยมุมเยอะครับ จัดเพราะว่าเดี๋ยวนี้ อืม ชอบถ่ายรูปกัน
อืมใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะ
คือถ้าที่ตรงไหนมีที่ถ่ายรูปเยอะๆเนี่ยคนก็จะนิยมมาค่ะที่นี่ไม่ต้องไปถึงไกลก็มาในเมืองขอนแก่นนี่เลยค่ะ
คือว่าในตัวเมืองเลยกลางเมืองสมชื่อนะฮะ
เออในตัวเมืองเลยกลางเมืองจริง
ครับ
แล้วแล้วเรื่องพวกเครื่องดื่มพวกราคาอะไรประมาณนี้ครับ
ก็เครื่องดื่มเราก็ขายไม่แพงครับ
อืม
ห้าสิบ ห้าสิบห้า นะครับ
อืม
ๆเพราะว่าอยู่เอ่อใกล้กับสถาบันศึกษานักศึกษาเราก็จะคิดถึงตรงนี้ด้วยนะคะ
อืม
ฮะ แล้วก็มีเบเกอรี่ เบเกอรี่นี่จะเป็นเบเกอรี่ homemade ทำเองนะฮะ
อ๋อ
รับรองว่า
ทำเองด้วย
เบเกอรี่ไม่เหมือนใครแล้วก็อร่อยนะครับ
อ๋อครับ
อืม
มีขนมให้ทานเบเกอรี่ขนมเค้ก
ครับ
โดยเฉพาะบราวนี่นี่รับรองว่ามาต้องสั่ง
ครับ ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ชอบนะนี่ชอบนะนี่บราวนี่เนี่ยเป็นอะไรที่ชอบ
จะ รบกวนพี่ๆได้ชิมด้วยนะครับ
นะ
ครับ
เดี๋ยวให้น้องๆจัดขนมนะครับ
ขอบคุณค่ะ กาแฟนี่ก็อร่อยค่ะแต่ความหวานนี่สามารถเติมได้สำหรับคนที่ชอบนะ
ครับสั่งได้ เหมือนอะไรเครื่องดื่มตามสั่งนะครับเพื่อนๆ
<chuckles> ค่ะเดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวเรามาเดินชมทั้งหมดเนาะชมบรรยากาศทั้งหมด
อืม ค่ะ
ครับ ชมแล้วเดี๋ยวค่อยดื่มค่อย
ที่พี่อัน อืมเดี๋ยวเราจะ
อืม
ทานเค้กกัน
เข้าไป ในส่วนของ
อืม
ครับตรงส่วน
คาเฟ่ข้างในนะ
โอเคนะคะตอนนี้เราก็จะขออนุญาตเดินชมสถานที่นะคะ
ยินดีที่สุดครับ
อ๋อค่ะ
เชิญเลยฮะ
ก็อย่างไรก็ตามทางช่องนิดพาไปกับช่อง
ลุงพานทองใจดีครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่อั๋นนะคะที่ให้โอกาสช่องเราได้มาพูดคุยและก็ได้มาซึมซับบรรยากาศที่
เป็นเป็นรายการแรกแล้วเป็นเป็น
อบอุ่นเช่นนี้
ครับ
เป็นท่านแรก ผู้แรกที่มา ที่มา
<laughs>
มาเลยนะครับสำหรับรีวิว
ตั้งแต่นั้นแซวแซวในเพจตลอดครับ
รีวิวท่านแรกเลยทั้งสองท่านนี่ผมยังไม่เคยเปิดให้ใครเลยนะ เพราะร้านเพิ่งเปิดนะฮะ
อ๋อ ต้องขอขอบคุณพี่อั๋นมากเลยนะคะ
โอ้ขอบพระคุณพี่ขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ๆครับ
ครับ
ยินดีครับยินดีต้อนรับครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตไปเดินชมนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ